นี่เกมอะไร มันซ่อน กดเลิก นี่เตียง มีตู้อยู่ เปิด เปิด ลิ้นชักเปิดไม่ได้ เปิดประตู อันนี้ห้องพี่ ใช่ไหม พี่ชาย มี รูปตู้ เหมือนห้องเราเป๊ะ เปิดปิดไฟ เดินลงไปด้านล่างดีกว่า นี่ใครอะเพื่อนเหรอ อ๋อ นี่พ่อ เดิน ประตู อันนี้ห้องพ่อกับแม่ อันนี้ มันจะเป็นห้องน้ำแล้วเนี่ย โอเค มีตู้ให้ด้วย เปิดได้เหมือนกัน ในตู้ไม่มีอะไรเลย อ่าพ่อไปแล้ว ห้องครัว เปิดตู้เย็นได้ไหม ไม่ได้ ไปกลับกัน ได้นี่ขึ้นมา มามาขึ้นมา ไปนอนไปนอน เอาไม่ใช่ห้องกู เยสเอาโอเค ไม่มีอะไรเมื่อกี้ อ่า ห้องน้ำปกติ แล้วกูกดนอนไม่ได้อะ เอ้า ไปไหนอีกเนี่ย ไปนู่นนี่นั่นอีก รับกุญแจชั้นใต้ดิน ฉันควรไปนอนไป นอนนอน เพลงมันเริ่มคุ้นละ เพลงมันคุ้นๆว่ะ เออ คุ้นจังวะ นอนดีกว่า